สวัสดีครับ อยู่กับช่อง proof TV ครับ วันนี้ครับเราจะมา รีวิวชุดใหม่ครับใน Diamond Royale ซึ่งผมก็ไม่มีภาพให้สุ่มนะครับ แต่ว่าผมสุ่มไปแค่ใบเดียวเนี่ยก็ได้ชุดนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะวันนี้ แล้วก็ จะรีวิวไอวอลไซตามะด้วยนะครับนะไอวอลที่เป็นที่ Free Fire X กับวันพันแมนนะครับ วันนี้เราจะมาลงไปรีวิวใน แบบจัดอันดับนะครับ เราเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map เกาะสวรรค์นะครับเนี่ย แต่ผมไปลงที่ หอนาฬิกาดีกว่าครับ คนน่าจะเยอะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องบินผ่านไปก่อน จะถึงแล้ว โอเค ผมกดตาผาแล้วก็ลงเลยครับ เดี๋ยวรอเครื่องตรวจจับตรวจก่อนครับว่ามีคนไหม โอ้ เหมือนจะมีนะ สองสามคนเลยนะครับเนี่ย ประมาณคนสองคนนะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ย อุตส่าห์จะลงมาบวก แต่คนน้อยซะงั้น เนี่ยครับ แล้วก็มีไอ้ skin paint ลายของ ที่เป็นกระโดดร่มด้วยครับเนี่ยครับ เป็นร่มอะครับ skin ลายวันพันแมนด้วยที่เขาแจกฟรีครับ เอาละครับ ได้สกามา ทอมสัน เหมือนจะเจอคนยังไงสปริงสปริง โอ้โห สกานี่มันเสียงดังมากเลยนะครับเนี่ย อ้าว มีคนจะลงแล้วเนี่ย เอาละครับ ไปเหมือนจะน่าจะบวกกันนะครับนั่นนะ เดี๋ยวผมรอนิ่งๆก่อน เอาละครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นศัตรูเลยครับเนี่ย อยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมขึ้นไปแคมป์ข้างบนดีกว่า เอ เอ็น พาราฟาล โอเค เป๋าสอง เอ เค ครับ เดี๋ยวผมลอง อ้าว มันจะเจอนะครับเนี่ย ยังไงครับ โอ้โห มันไม่ออกมาเลยครับเนี่ย ผมต้องขึ้นไปบนหลังคาก่อน น่าจะยังไม่มีปืน ผมเสียวอีกคนหนึ่งอ้อมหลังมา เสียวมากเลย เหมือนจะเจอ โอ้โห ยืนนิ่งด้วยครับเนี่ย โอ้โห เหมือนจะยืนนิ่งเลยนะครับเนี่ย คนนี้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมลงไปเก็บ เอ้ย ยังไม่ลงไปเก็บดีกว่า รออีกคนหนึ่ง หรือว่าอีกคนหนึ่งหนีไปแล้ว งั้นเราลงไปเก็บกันเลยดีกว่าครับ ลงไปเก็บนั่นนะครับ เป็นที่ drop ลงมาครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ เอาซองควงแทนทอมสันดีกว่า ขอพันยาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วไอ้โทเค็นเหลืองๆเนี่ยครับ มันสามารถเอาไปแลกปืนหรือว่า กระเป๋าเกาะอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมมาเก็บตาล่าก่อนดีกว่า แล้วก็ในโหมดแรงค์นี่ก็มีมีดบินเข้ามาแล้วด้วยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือเจ็ดคนสุดท้ายแล้ว แต่ว่า ยังคิวได้แค่คิวเดียวเท่านั้นเองนะครับเนี่ย คนถือว่าน่าจะแอบกันเยอะ แล้วนี่ก็ใกล้วงสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย แล้วมันจะมีคนมาด้วย มาเก็บ airdrop ไปแล้วครับ แล้วก็ข้างหน้ามี airdrop นะครับเนี่ย มีกล่องหนึ่ง ถ้าแถวนี้น่าจะมีคนนะครับเนี่ยแอบอยู่ อุ้ยผมเหมือนผมเห็นคนใส่คุ้มหญ้าสับยิงสับยิงสับยิงโอ้โอ้เรียบร้อยครับหัวแตกครับโอ้โหสกานี่มันตายยากจริงๆต้องลากเข้าหัวถึงจะตายครับ อ๋อแล้วก็มี ยู เอ วี ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ใน patch เนี้ยครับ แต่ผมเข้าไปเก็บ airdrop ก่อนดูซิมีอะไรบ้าง เอ็ม เจ็ดเก้า โอ้โห เหมือนมีคนยิงได้แต่ผมขอเก็บ เอ็ม เจ็ดเก้า ก่อน ผมชอบเล่นมากเลย เอ็ม เจ็ดเก้า เนี่ยมัน หยอดตู้มเดียวนี่แตกเลยนะครับเนี่ย เหมือนกระสุนจะอยู่ที่อีกศพหนึ่งนะอ่าใช่ครับ เอาละครับเต็มสูบครับสกาคู่กับ เอ็ม เจ็ดเก้า ถ้าเบิดข้างหน้าผมเห็นคนนะครับเนี่ย ครับยิงอุ้ยติดหัวเลยนะติดหัวโอ้โหกลางมุ้งอีกแล้ว นะครับเขาจะไปแอบหลังต้นไม้นะครับเนี่ย ดันเลยดีกว่า แต่ผมใช้ เอ็ม เจ็ดเก้า ไป ตู้มเรียบร้อยครับโอ้โห เอ็ม เจ็ดเก้า เม็ดเดียวบอกแล้วเม็ดเดียวแตกแน่นอน โอ้ damage คือมันสองร้อย up แน่นอนไหมจะเกาะอะไรครับ โอ้กล่องซ่อมเกาะโอ้โหของฟูมากเลยนะเนี่ย ice wall นี่เต็มเลยครับ โห ice wall เก็บไม่หมดโอ้โห ice wall เต็มเลยครับ เฮ้ยแล้วเหมือนในโดรนมีคนนะครับเนี่ย ในโดรนมีคนครับ แต่ผมขอฟาร์ม ice wall ก่อน มีระเบิดด้วยโอ้โห ice wall ผมเหลือสี่คนสุดท้ายจะเก็บเอาไว้ใช้ ยี่สิบสี่ลูกครับโอ้โห เก็บเอาไว้ขายได้ไหมครับเนี่ย เอ้าข้างหลังยิง แหมเนี่ยครับ ice wall ลายไซตามะที่ผม จะรีวิวในวันนี้ครับ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับเนี่ยเพราะว่า จี เอ็ม บอกว่าจะเป็นของ rare ด้วย หยอดดิบยาเข้าไปตุ้ม โอ้ระยะไม่ถึงนะ โอ้เหมือนข้างหลังเขาจะยิงกับใครคนหนึ่งซะ แต่ผมแอบหลังต้นไม้แล้วลองหยอดอีกเม็ดหนึ่ง ต้องเรียบร้อยครับโอ้โหแตก โอ เอ็น เจ็ดเก้า นี่แตกหลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนมันไม่มีกระสุนละ อันนี้มีใครคนนี้เขามีปืนอะไรบ้างเนี่ยอ๋อ เอ็ม พี เอ็ม พี เอา เอ็ม พี ดีกว่า เอ็ม พี สี่สิบ นะเพราะว่าช่วงนี้ก็เอ้า เหลือสองคนสุดท้ายแล้วครับเนี่ย โอ้ซึ่งผมกับศัตรูอีกคนนึง อ่านะครับแต่ผมเดินไล่หาเลยดีกว่า น่าคนนี้น่าจะแอบนะครับเนี่ย แต่ผมไปหาทางซ้ายก่อนดีกว่าขอบวง หรือว่ายังจะไม่เข้าวงมาหรือเปล่า แถบซ้ายนี่ไม่มีเลยนะครับเนี่ย ไม่น่ามี เดี๋ยวเช็คต้องขอบวงอีกทีหนึ่ง โอ้ก็ ไม่มีคนครับข้างหลังเช็คข้างหลังไม่มีคนเหมือนกัน เดี๋ยวผมเข้าวงเลยมาน่าจะอยู่ในวงแอบแถวๆหลังต้นมะพร้าวเนี่ยแหละครับ ค่อนข้างจะตึงนะครับเนี่ยคนนี้ นั่นแหละครับ มันผมจะเห็นอะไรแวบๆนะ ทางซ้าย ไม่มีนะโอเค ตรงหาดนี่ก็ไม่น่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรว่าก่อนโอ้โห อยู่ดีก็โผล่มา โอ้โหเล่นซองซะด้วย เอาละครับงานนี้ แต่อ้อมไปข้างหลัง โอ้เหมือนเขาจะ อืม ไม่เข้ามาใกล้ด้วยนะครับ อุ้ยโดนอยู่นะ ระเบิดสูตร ตุ้ง โอ้โหไม่โดนนะ ทำไมอีกลูก โอ้ สองทางแล้วสองทางเลย ยังไงก็ต้องออกมา โอ้โห อ่าแล้วครับ โดนหนึ่งหนึ่งกัน โอ้นี้ยังไงลูดเรียบร้อยครับโอ้โหแตกครับ บูย่า โอ้แบบแรงนี่ก็ไม่ได้ที่หนึ่งมานานมากแล้วนะครับเนี่ยพอรีวิวชุดนี้นี่ได้เป็นทีแล้วเนี่ย นะครับก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ proof TV ด้วยนะครับสวัสดีลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ